NACC Podcast รู้ทันทุจริตกับปปช.
หัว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 
อะไรนะคะ อะไรหัว อะไรหัวนะคะ
แหม ก็เมื่อกี้อะค่ะเพิ่งอ่านข่าวเรื่องบริษัทเอกชนรายหนึ่งที่ชนะการจัดซื้อจัดจ้างโครงการภาครัฐไปเมื่อไม่นานมานี้เองแต่ไปทำมีท่าไหนก็ไม่รู้ค่ะกำลังโดนตรวจสอบอยู่ค่ะเข้าข่ายไม่ได้เป็นผู้ชนะที่ขาวสะอาดแบบโอโม่แต่กลับมีกลิ่นโชยมาให้ตะขิดตะขวงใจแก่ผู้เข้าร่วมการประมูลบางรายค่ะสงสัยกันว่าโครงการนี้จะมีการฮั้วประมูลเกิดขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วข่าวเมื่อเช้านี่เองนะคะ อัปเดตสถานการณ์ได้ไวมากๆเลยนะคะเนี่ย
แหมก็ต้องติดตามกันละค่ะเกรียวกราวครึกโครมมากถ้าข่าวนี้ฮั้วประมูลกันจริงๆบริษัทนี้ก็แกะดำดีๆนี่เองนะคะน่าจะดังกว่าข่าวปลาหมอคางดำนะคะเนี่ย
พูดถึงเรื่องฮั้วประมูลเนี่ย ได้ยินทีไรก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีมากๆเลยค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะสงสารประเทศไทยของเรานะคะหากภาคเอกชนใช้วิธีนี้เข้ามากวาดเงินงบประมาณแผ่นดินแบบไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่เรื่อยๆก็แย่สิคะเนี่ย
ใช่ค่ะ แย่เอามากๆเลยค่ะ เพราะการฮั้วประมูลคือกลโกงที่ทำให้รัฐต้องจ่ายเงินมากกว่าเดิม มากเกินความเป็นจริงค่ะ
ถ้าเชิงลึกแบบนี้เราคงต้องอธิบายกันหน่อยนะคะดิฉันรู้ว่าคุณคือผู้ที่มีภูมิความรู้แบบบิ๊กเจจ้าเอามากๆเลยแหละค่ะ
ขอบคุณที่ชมนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการฮั้วประมูลจะเกิดขึ้นกับการจัดซื้อจัดจ้างเท่านั้น มีหลักการง่ายๆของกลโกงฮั้วประมูล ที่คิดแล้วว่าใครที่คิดแบบนี้ คือคนที่ใจดำกับประเทศไทยมากๆเลยค่ะ วิธีการต่างๆที่นำมาใช้โกงเท่ากับพวกที่กำลังจะทำร้ายประเทศของเราเลย
ยังไงคะไหนเล่าต่อสิอยากรู้มากเลย
หลักการของฮั้วประมูลคือการทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้คู่แข่งยอมหลีกทางในการประมูลนั้น ในการประมูลแข่งขันนั้น การยื่นซองเสนอราคารวมถึงการขัดขวาง การเสนอผลประโยชน์สูงสุดให้แก่หน่วยงานของรัฐ จนทำให้ประเทศชาติเสียหายค่ะ
โอ้โหถ้าโกงแบบนี้ถ้าสืบสันดานกันมาโกงบ้านเมืองเราบ้านเราเมืองเราจะอยู่กันอย่างไรล่ะคะเนี่ย
ก็อยู่กันแบบงบประมาณร่อยหรอ รั่วไหลลงไปเรื่อยๆ และให้คนไทยต้องรวดร้าวใจยังไงล่ะคะ
รวดร้าวใจกันไปเลยทีเดียวกับการโกงแบบนี้ทำคนเดียวมันไม่ได้อยู่แล้วมันคือการแท็กทีมกันโกงนี่จึงเป็นที่มาของคำว่าฮั้วประมูลนั่นเองค่ะ
แล้วทำไมต้องฮั้วประมูล การก่อการร้ายโดยการฮั้วประมูลนั้นก็เพราะว่า 1 เลยค่ะ การฮั้วประมูลทำให้สามารถกำหนดราคาเอาเปรียบหน่วยงานของรัฐในการจัดซื้อจัดจ้างในราคาที่สูงได้ 2 ค่ะ เป็นการหลีกเลี่ยงการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม 3 ค่ะ เอื้อประโยชน์แก่ผู้เสนอราคารายหนึ่งหรือหลายรายให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ทำสัญญา 4 ค่ะ เพื่อผลประโยชน์ระหว่างกันของผู้เสนอราคาค่ะ
ที่ฟังมาเรียกได้ว่าไม่มีดีสักอย่างเลยมีแต่บ่อนทำลายประเทศชาติเอาเปรียบแล้วเห็นแก่ตัวเป็นที่สุด
จริงเลยค่ะ คราวนี้นะคะเรามาลองถอดยุทธวิธีที่ใช้สำหรับกลโกงแบบฮั้วประมูลกันดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่า การฮั้วประมูลจะเกิดขึ้นในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ซึ่งเรานิยามได้ 3 คำสำคัญได้แก่คำแรกค่ะ การกีดกัน คือการขัดขวางข่มขู่ หรือวิธีการอื่นที่จะทำให้คู่แข่งไม่เข้ามาแข่งขันราคาการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะ
แยบยลมากๆกะจะสกัดดาวรุ่งให้ร่วงก่อนเข้าแข่งขันเลยงั้น
ใช่แล้วค่ะ ก็คือถ้าถอยไปได้1หรือ2ก็เท่ากับคู่แข่งน้อยลงแล้วล่ะค่ะคุณ คำที่2นะคะคือการสมยอม การสมยอมคือการตกลงกันในการเสนอราคาจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเพื่อประโยชน์ของผู้เสนอราคาทั้งหลาย
โอ้โหอันนี้คือรูปแบบการหาแนวร่วมมาเป็นพวกกันดีกว่ารวมกันเรารวยแยกกันเราจนอย่างนี้
ทำนองนั้นเลยค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่างานแบบนี้เนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ มันต้องทำเป็นทีม
Oh my god.
คำต่อมาค่ะคำที่3การเอื้อประโยชน์คือการกำหนดคุณสมบัติหรือกำหนดรายละเอียดของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเพื่อประโยชน์แก่ผู้เสนอราคารายใดรายหนึ่งหรือ หลายรายค่ะ
แนวนี้เรียกว่าตบตาชาวบ้านอย่างเราๆเนียนๆวินๆกันไปอย่างนี้แอบตีกันหลังบ้านเฮ้ย ฟังแค่นี้ก็เรียกได้ว่าจิตตกกับวิธีการเหล่านี้แล้วละค่ะว่าแต่ว่าการฮั้วประมูลที่ทำให้รัฐต้องจ่ายเงินมากเกินความเป็นจริงเขาทำกันยังไงเหรอคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะขอทุกคนนะคะหายใจเข้าลึกๆก่อนนะคะแล้วก็หายใจออกค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ฟังจะได้เห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้นสมมุติว่าหน่วยงานราชการหนึ่งมีโครงสร้างตึกใหม่
อือฮึ
จึงจะจัดให้มีการยื่นซองประมูลราคางานก่อสร้างค่ะโดยกำหนดงบประมาณโครงการไว้ไม่เกิน100ล้านบาทแล้วมีบริษัทก่อสร้างที่สนใจทั้งหมด5ราย
อือฮึ
โดยมีบริษัทโกงกินจำกัด เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งบริษัทโกงกินจำกัดมีต้นทุนก่อสร้างอยู่ที่60ล้านบาทต่ำกว่าบริษัทอื่นๆและสามารถยื่นซองราคาได้ในราคา80ล้านบาทในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็สามารถชนะการประมูลได้อยู่แล้วก่อนวันยื่นซองราคาประมูลบริษัทโกงกินจำกัดได้ทำการโทรศัพท์ติดต่อไปยังบริษัทอื่นๆโดยให้บริษัทอื่นๆเสนอราคาที่สูงกว่าเป็นราคา95ล้านบาทและให้คำมั่นสัญญาว่าจะจ่ายค่าตอบแทนให้รายละ1ล้านบาทบริษัทโกงกินจำกัดจะยื่นราคาที่95ล้านบาททั้งๆที่สามารถยื่นได้ในราคา80ล้านบาทส่วนบริษัทอื่นๆต่างเห็นว่ายังไงก็สู้ไม่ได้แล้วสู้เอาเงิน1ล้านบาทไปเลยน่าจะดีกว่าจึงตอบตกลงเป็นผลให้บริษัทโกงกินจำกัดชนะการประมูลด้วยราคา95ล้านบาทโดยหากที่ต้องจ่ายหัวประมูลรายอื่นไป4บริษัทบริษัทละ1ล้านบาทรวมเป็นเงิน4ล้านบาทคงเหลือกำไรเพิ่มจากเดิมอีก11ล้านบาททำให้บริษัทโกงกินจำกัดได้กำไรจากราคาประมูล95ล้านบาทลบต้นทุน60ล้านบาทลบค่าหัว4ล้านบาทก็คงเหลือกำไรทั้งสิ้น31ล้านบาท
เยอะมาก
เห็นหรือยังคะว่าภาครัฐจึงต้องจ่ายเงินมากเกินความเป็นจริง ต้องสูญเสียเงินภาษีที่สามารถนำไปทำประโยชน์อื่นๆได้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ
ฟังแล้วแบบตกใจมากอะตกใจมากจริงๆ ถ้าการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐถูกภาคเอกชนใช้กลโกงแบบนี้ในการแข่งขันแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
โอ้โฮก็คือคิดว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะมีตัวอย่างอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดให้นึกภาพนะคะก็คือคงเป็นภาพที่พังขั้นพีกสุดๆของประเทศไทยค่ะแบบ พังมากๆจนนึกไม่ออก แต่ได้แต่ภาวนาค่ะว่าอย่าทำร้ายกันให้มากกว่านี้อีกเลยค่ะ
พอคิดแบบนี้นะคะแทบอยากจะหนีพวกโกงบ้านโกงเมืองย้ายไปอยู่ดาวพลูโตแล้วล่ะค่ะ
ซื่อสัตย์เป็นธรรม มืออาชีพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ